อยากทราบชื่อพระอาจารย์ทั้งสองครับผม
เจริญพรคุณโยม เพราะเพราะว่าอาจารย์ก็อยากจะได้
ชื่อก่อนชื่อก่อนบอกชื่อ
ชื่อครับ
ชื่อว่าพระอาจารย์สมเกียรติ
ชื่อชื่อพระอาจารย์ครับ
ธรรมิโก
อธิการ
แล้วก็
ไอ้ของฉันมันไอ้ ไอ้เจ้าเจ้าอธิการ
ราชการ
ครับ
เจ้าคณะตำบล
อาจารย์ตำบล
มิตรภาพ
ครับจาก
เจ้าวาดวัดถ้ำตะพานหิน
อ๋อแล้วพระอาจารย์จาก
อันนี้ พระอาจารย์นี่วัดขั้นตะเคียน
อ๋อจากสระบุรี
จากสาลีที่เดียวกัน
หมวกเหล็กสาลี
อ่ามวกเหล็ก
แต่อันนี้ท่านเป็นมิตรภาพ
ครับ
ท่านเป็นดูแล
เจ้าคณะตำบล
ตำบล
อ๋อ แล้วอ่าพระอาจารย์ทั้งสองเคยมาที่
จะมาหลายหลายครั้งแล้วห้าครั้งหกครั้งแล้ว
ผอนี้เคยมา อ๋อพระอาจารย์ก็เลยแนะนำพระอาจารย์
อาตม
แนะนำแนะนำ
มาเหรอ
ามา
มา
อ๋อ
อาตมาครั้งเดียว
เคยมาครั้งหนึ่ง
มาวันเกิด
อ๋อมาช่วงวันเกิดใช่ไหมครับอ๋อ
น้ำเกิดพอ
วันเกิดผอ
ครับผม
ได้ของดีไปด้วยนะ
<laughs> ได้ของนี้ไปชุดหนึ่งใช่ไหมครับ <laughs> ครับ
อีกชุดหนึ่ง
ที่ที่เจตนามาเนี่ยหมายถึงว่ามันมีสารีริกธาตุเก่าแล้วมันมันมันเอ็นจะพังแล้ว
เก่าแล้ว มันเอ็นจะพัง
อ๋อครับผม
คือมี
นั่งอยู่ในป่าหลังโบสถ์ด้วย
เอ่อ
อ่าก็เลยมีโครงการจะ
มีโครงการโครงการจะ
เด็ก
บูรณะ
บรณะ
บูรณะสร้างเจดีย์ขึ้นมาเจดีย์บรรจุสารีริกธาตุใช่
สร้างเจดีย์ บรรจุสารีริกธาตุ
อ๋อครับผม <coughs> ตอนนี้ก็คือกำลังทำโครงการอยู่
ทำโครงการอยู่
อ๋อเราเราได้
กิน แปลนเปิลมันมีเรียบร้อยแล้วกำลังเรียบร้อยแล้วสถานที่
แต่มีเรียบร้อยแต่ว่า ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ลงมือ
แฟ้มมา
อ๋อแล้ว
แฟ้มลงมือ
แล้วงบประมาณคาดว่าประมาณเท่าไหร่ได้
ก็
ได้ตีราคาไว้ไหม
ประมาณ
ไม่ได้ตีราคาอยู่
อ๋อ ครับ
ประมาณก็ประมาณประมาณสองล้านได้ไหม
ก็จะไม่อยู่หรอก
ก็แล้วแต่แล้วแต่เราลองคร่าวๆดูเดี๋ยวถ้าพระอาจารย์ก็จะแปลนมาให้ดู
แต่ ก็เข้าอยู่ แต่เป็น
สถาน
อ๋อ
ไม่ดู
ที่ไม่ดูที
อ๋อพอดีวันนี้ไม่ได้เอาเอกสารอะไรมาเลย
ไม่ได้เอาอะไรเอกสารมา
อ๋อครับไม่เป็นไรวันนี้ถือว่ามาเยี่ยมชม
ไม่เป็นไร มาเยี่ยมชม
เชื่อชม
มา <laughs> มากราบองค์
พ่อปู่
พระพุทธเจ้าโต
ประตู
พ่อปู่พ่อปู่โต
นะครับ ปู่โต
นอนไม่หลับทั้งคืนเลย
ครับ
จะมาหาท่านไม่หลับ
ดีใจครับ
ตั้งแต่สองทุ่ม
อ่า
ถึงเที่ยงถึงถึงตีหนึ่งอะโยม
ครับ
มันก็แปลกพ่อทำไมไม่ให้ลูกนอน
อืม
มันแปลกเหมือนกันนะ
ครับ
เพราะว่าอาตมาก็ สวดมนต์อยู่ทุกวัน สวดท้าวเวสสุวรรณก่อนแล้วก็สวดจินบัญชรทีหลัง
อ๋อครับ
ที่เปิดเจดีย์
เนี่ยเจดีย์
นะเจดีย์เจดีย์เก่าเจดีย์มันพังหมดแล้ว
เจดีย์กรรมเอง
อ๋อประมาณนี้ ข้างในมีพระบรมสารีริกธาตุครับ
เลื่อนเลื่อนเลื่อนให้ดู
จะมีมี
เลื่อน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 ให้ดูได้ เลื่อนเลื่อนดู
ให้ในโบสถ์เนี่ยโยมในโบสถ์โบสถ์นี่นี่อยู่ในป่า
อืม ครับ
ในป่าเนี่ยในป่า
อืม
อาตมาก็อยากจะมามาทำตรงนี้เนี่ย
ครับ
ที่ตรงนี้มันให้มันมันเด่นเลย
อืม
ตรงนี้ซุ้มประตูนี่มันก็ ซุ้มประตูนี่มันอยู่ใต้สะพานนะ
ครับ
บางสะพานบังอยู่
อืม
เนี่ย
ครับ
อาตมาก็อยากจะทำซุ้มประตูใหม่
อืม
สี่แยก
นะฮะ
เป็นโค้งเหล็ก
อืม
คือพูดง่ายคือมีโครงการหลายโครงการว่านะ
โครงการละโครงการ
ค่อยๆทำได้อย่างนั้นไป
อืม
ทำทีละอย่างก่อน
ได้ครับได้
ที่ก็เรื่องก็แถวว่ามันแถวบ้านในป่าในเขา มันก็ต้องต้องใช้ปัจจัยแล้วชาวบ้านเขาก็ไม่ค่อย
บ้าน
ทำมาหากินนะเนาะ
ครับ
แต่ก็ดีเด็กก็ดีใจนะปีนี้โยม
เข้าใจเขา
ครับ
กฐินสามัคคีได้ตั้งห้าแสนกว่า
โอ้
ก็งงเหมือนกันนะ
ครับ ยังยังพอได้เนาะ
อืม พอพอได้อยู่
ครับผม
ก็ภูมิใจ
นะฮะ
ก็ยังว่ามีความศรัทธาหลวงพ่ออยู่
ครับ
จะดูแลอยู่วัดนี้มาแปดปีแล้ว
อืมฮะ ดีครับ
แต่ก่อนเป็นป่ารก
อืม
เป็นร่องลงร่องน้ำ
ฮะ
ก็ถมให้มันดูดีขึ้นมาเยอะ
อืม
คือพัฒนาขึ้นมาก่อนป่ามีแต่ป่าอย่างเดียว
มีแต่ป่าเดี๋ยวมี
อืม ค่อยๆทำไปนะครับ
มันก็มีก่อนมันก็มี
ทำไป
เดี๋ยว
อืม
ผมถมถมที่บ่อนะโยม
ฮะ
สามพันกว่าเที่ยวดินนะ
อืมก็เยอะอยู่
เยอะ
ครับ
ถมที่บ่อนะ บ่ออย่างเดียว
สมัย สมัยหลวงพ่อยังไม่บวชนะโบสถ์เนี่ยโบสถ์สร้างหลวงพ่อยังนุ่งนุ่งชุดขาวปฏิบัติธรรมวันนี้ก็จะมาทำบุญจะปฏิบัติเลย
อืม
โบสถ์เนี่ยนะ
เนี่ย
ครับ
ก็สมัยสามสิบปีแล้ว
เนี่ยดูที่ความความสูงดินถมไปอ่ะ
สามสิบปี
อืม ฮะ
เพราะว่า
ฝาเล็กข้า
อืม
มันพังแล้ว
มันพัง
ก็เดี๋ยวทำเอกสารมาผอก็ร่วมบุญก็คือเดี๋ยวจะให้พระสมเด็จ
จ้าจ้า จ้าจ้า จ้า
นะนั่นแหละนะ
อ่าไป
มันเป็นไรเรามาเยี่ยมชมก่อน
ครับ
มาครั้งที่สองแล้วเดี๋ยวก็มาใหม่ได้
อ่า แล้วแล้ววันนั้นวันเกิดผอแล้วได้เข้ามาในนี้ไหมครับ
ได้เข้ามาแต่ไม่ได้มานั่งตรงนี้นะ
เขาเขายังไม่เปิดไม่เปิด
เพราะมันเพราะวันมันยุ่งเยอะ
วันนั้นไม่เปิด
อ๋อใช่ก็คือผอจะเปิดช่วงเย็นเลยครับก็คือ
วันวันนั้นไม่เปิด กลับแล้วกลับแล้ว
อ่าประชาชนกลับไปเยอะแล้ว
กลับแล้วกลับกลับแล้วกลับแล้วโยมกลับแล้วกลับแล้ว
อ่า ครับ
วันกลับแล้วล่ะ
อ่าก็เลยไม่ได้เข้ามา
ไม่ได้เข้ามา
ไม่ได้เข้ามา
ในนี้เนาะ
มันในนี้
แต่ได้ว่าจะพาเข้ามาชมข้างล่างในเลย
อ่า ฮะ
อืม
แล้วเป็นไงครับวันนี้ได้เข้ามาเป็นไงบ้างข้างในนี้
ก็มาปลื้มใจโยม
อืม
เห็นพระอาจารย์โตเพราะ
ครับ
ปลื้มใจมากๆเพราะว่าวัดดูที่วัดอาตมาก็มีรูปหนึ่ง
อืม ครับ
ก็ก็ถ่ายรูปพระอาจารย์โตนั่ง
อืม
นั่ง พ่อก็สวดมนต์อยู่
อืม
ท่านท่านจะอย่างนี้กรณีที่ท่านไปงานอะไรแล้วแต่หนึ่งหนึ่งในบทสวดมนต์ต้องมีชินบัญชร
อืม มีครับ
แต่ที่อื่นไม่เห็นมีสวดฉันก็ไม่เข้าใจฉันก็
หลวงพ่อสวดชินบัญชรทุกงานนะ
มีมีสวด นี่เป็นไม่ว่าจะเป็น
อืมสวดให้ทุกงานเลย
ไม่ว่าจะเป็นงานทำบุญอะไรแล้วแต่นะท่าน
จ้ะ
นะ
จะชินบัญชรมามาหนึ่งในนั้นนะ
มามาหนึ่งในนั้นเลยโยม อาตมา
วัดอื่นเขากลัว
ไม่มี
ยาวไปมั้ง
วัดอื่นไม่มีสวดหรอก
ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่โยม
มีมีท่านรูปเดียวที่สวด
ไม่ไม่
อะไรฮะ
เพราะฉันไปร่วมงานแต่ว่าวัด
ไม่ ไม่
อืม
ของเขาฉันเป็นเจ้าตำบลก็ปกครองอยู่ห้าวัดนะตำบลนึง
อ่า อืม
คือห้าวัดในหนึ่งตำบลห้าวัดหนึ่งตำบล
ครับ
ปัจจุบันการปกครองแบ่งการปกครอง
อืม
ไม่รู้อยู่ในรูป
ปกติฉันก็สวดมาตั้งแต่สามสิบกว่าปีนะสี่สิบปี
ครับ
เป็นหนุ่มๆแล้วก็แปลกใจเอ๊ะทำไมสวดได้
อืม อืมครับ
อาตมาตกโบสถ์นะโยมโบสถ์ก็ตกมาก็ไม่เป็นไร
อืม
พอสวดมันชรกับหลวงปู่ทวดจนจนจบนะเปิดทำน้ำมูน้ำมนต์ก็ปิดโลกนะเปิดโลกอ่ะ
ครับ ครับ
อาตมา ถือประจำไง
อ่า
แต่สวดชิน บัญชรเปิดโลกนี่ก็ต้องท้าวเวสสุวรรณก่อน
ครับ
เปิดเปิดชินบัญชรทีหลังไงเปิด
อ่า
ท้าวเวสสุวรรณเสร็จแล้วก็ชินบัญชรต่อ
อืม
เป็นอย่างนั้นเลยประจำแต่ถ้ามีโอกาสมากๆก็มีเวลามากๆก็สวดเอวเมต่อ
ครับ ครับ
จบสุดท้าย
ได้ครับก็เดี๋ยวอย่างนี้อ่าวันนี้ก็เยี่ยมชมก่อนแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะถามเจ้าหน้าที่เขา
เดินชมก่อนไม่เป็นไร จ้าจ้าไม่เป็นไร
ว่าว่าให้ปรึกษาผอ
อ่าจ้า
ลองลองปรึกษาพอ
เผื่อเผื่อผอจะให้
จ้า จ้า
ปิดกลับไปเลย
ไม่ไม่ไม่เป็นไรจ้ะ
อ่าอ่า
อ่า
เนี่ย
ไม่เป็นไร
อยู่ที่ผอ
อาอาตมาไม่ได้แล้วอาตมาก็ภูมิใจได้มาก็
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้
เออได้
ดีใจแล้วโยม
ครับ
อยู่ที่ผอ
อ่า
อ่าดีใจมากๆแล้ว
พอพิจารณาพิจารณา
ครับ
ดีใจมากๆก็อืม
อ่า
ก็ภูมิใจกับผอนะ
ครับ
อืม อาตมาตึ้มเลย
<laughs>
เออโอ้โห
อ่า
เห็นแต่วันเกิดโยมนะ
อ่า ครับเยอะมากเลยโหคนเยอะมาก
อืมเยอะมากจริงเลยโยมอาตมามาเห็น
เอ่อผอเตรียมไว้ เท่าไหร่นะห้าพันชุดนะ
ไม่พอ
ไม่พอครับต้อง
ไม่พอ
เห็น
มาจัดใหม่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม
จัดแล้วก็ใครมาก็
เห็นแล้วโอ้โห
มาเย็น
อืม
คือกำหนดไว้สี่โมงอย่างเงี้ยครับมาห้าโมงหกโมงผอก็ให้
แล้วก็ผมก็เอาจับไอ้ที่สมเด็จไอ้นั่นที่ที่แจกสีหยกเขียวนะ
อ่า
อาตมาได้องค์องค์ใหญ่องค์เป็นมังกรนะ
ครับ อ่าเป็นสมเด็จองค์มังกรสมเด็จเขียว
อืมอาตมาดวงดีมา มาครั้งแรกมันจะมีเขียว
สมเด็จเขียวทำน้ำมนต์ได้ครับทำน้ำมนต์ได้
อืม อืม
ก็ก็หลวงพ่อยังคุยเลยว่าฉันมาหกเจ็ดครั้งแล้วยัง
อาตมาได้
<laughs> เสด็จเหมือนกันนะเพราะมาทีหลังก็ได้มังกร
องค์ เออ
อืม
อืมอาตมาก็ภูมิใจนะโยม
ครับ
ก็พ่อบอกว่าพระเลือกคน
เขาเรียกคน
พระเลือกคน
เอาเลือกคนนะโยมนะ
พระเลือกคน
เออแปลกกันนะโยมนะ
ครับ
อย่างว่านะโยมเพราะว่าอาตมานับถือ พระอาจารย์โตไง
ครับ อ่างั้นสุด
แล้วได้ได้พอ
อ่ะ
เมื่อกี้นี้
พ่อจะต้องมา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 เสร็จไหม
ให้โยมดูว่า
อ่าผอท่านท่านมาลงมาช่วงเช้าแล้วก็ท่านพักแล้วเดี๋ยวก็คงจะ
พระอาจารย์
พัก
ลงมา
พัก
สักพักน่าจะลงมา
ชาร์จชาร์จแบตชาร์จแบตนะ
พัก
ที่น่าเห็นใจโยม
เพราะเพราะเห็นใจมากเพราะแกโอ้โห
น่าเห็นใจมากโยม
ออกงานทุกวันเลยเมื่อวานก็ไปสุโขทัยมา
ภาระ ภาระภาระ
โอ
แล้ววันไหนไป้ที่ที่เผาที่ตรงไหนนะ
สิสุโขทัยครับ
สุโขทัยหรือไอ้ท่าข้ามเพชรบูรณ์
อ๋อ
สุโขทัยครับ
สุโขทัยอ๋อแม่อาจารย์นั่นนะ
แม่อาอาจารย์ครับ
ดูดูดูจะติดตามตลอดติดตาม
อ่า เจ้าเจ้าวาดวัดอินทร์
อ่าวัดอิน
ครับ
เห็นไหมภาระของท่าน สุดยอดเลย
โยมก็พละเยอะเหมือนกันนะ
<laughs> ครับ
พละเยอะ
งั้นสุดท้ายท้ายสุด ฝากอำนวยอวยพรให้กับท่านผอ.ฟ้าแล้วก็ผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านครับ
ที่ดูกันอ่ะพูดไป
อ่า
ให้พรให้พร
ให้พรนะครับ
ให้
ให้
พนมมือเออพูดอ่ะบุญกุศล
แบบ เอาสัพพีด้วยว่า
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
พูดคุยกัน
อวยพรอย่างเดียวก็ได้ครับอวยพรเป็นภาษาไทยก็ได้
อวยพรนะ ให้ภาษาให้พระอมีอะไรก็ว่าไป
ภาษาไทย
กับญาติโยมที่ทางบ้าน
ญาติโยม ทุกท่านที่มา
ที่พิพิธภัณฑ์ที่สถานที่ผอให้ฟ้าให้ทีวี
พิพิธภัณฑ์ ที่ผอ. ฟ้า
ให้ทีวี
ก็ด้วยบุญบารมีศีลบารมีทานบารมีของคุณโยมที่ทำมาเป็นปลาปัจจัย ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจที่ดีงามจะคิดทำงานทำการสิ่งหนึ่งประการใดด้วยบุญกุศลก็จงสำเร็จผลขอให้สมความคิดสมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญช่วยค้ำจุนพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาติเถิดขอเจริญพรจงมั่งมีสีสุขนะคุณโยมสาธุสาธุสาธุ
ให้พอแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
ครับ
อ่า
<chuckles>
แข็งแรง
อาตมาก็จะให้อย่างพรอย่างนี้แหละ
แข็ง
ครับ
แต่ก็
แรง
ได้ครับ <chuckles>
อืม ไม่ค่อยพูดเก่ง
ครับ
<laughs>
อ่าพระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ นิมนต์ค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งค่ะ พระอาจารย์พาพระอาจารย์มาทำไมไม่นำเอกสารมาท่านสร้างกำไรนิมนต์ก่อนค่ะ
นึกว่าเตรียมมาแล้ว <laughs> ว่าเตรียมแล้ว
ไม่เป็นไรอยู่ไม่เป็นไรจ้ะ
เตรียมแล้วเหรอ
นึกนึกบอกให้เตรียมแล้วนึกว่าครับท่านเตรียมแล้วไง
เออท่านสร้างอะไรอยู่คะ
ตัวเล็ก
จะสร้างใน
อันนี้นะนะ
ยาสาลีกธาตุ
เออท่านนะนิมนต์ก่อนค่ะ
นั่งนั่งเลยนั่ง คือเอ
แล้วพระอาจารย์อีกสองรูปตรงนู้นก็ให้ท่านรอนะเดี๋ยวจัดพระให้ท่านด้วย
คือคือสารีริกธาตุมันมันเก่าของพอของบ้านเขา
มันเก่าอยู่
ค่ะ
มันเก่าแล้วจะย้ายใหม่
ใหม่แล้ว
จำเป็นต้องแยกให้พระอาจารย์อยู่สองมุมก่อนเพราะว่าเข้า ถ้าแยกฝั่งนู้นสองฝั่งนี้สองไม่เป็นไรเพราะว่าเวลาเข้าบ้านเขาห้ามเข้า ท่านก็รู้ใช่ไหมคะ
รู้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 
อ่า
อย่าให้อย่าให้รวมกันไม่ได้
แต่ว่า เด็กเด็กเขาไม่รู้มันก็เลยต้องคือโยมเนี่ยเหมือนโยมเนี่ย เป็นเป็นผู้หญิงก็จริงแต่ว่าเหมือนเราไม่ใช่ผู้หญิงอะคิดออกไหมโยมต้องระวังทุกอย่าง
จ้ะจ้ะเข้าใจจ้ะเข้าใจ
เอาครูก้าครูก้าสวัสดีครับเจ้านายมาไหม อืม
แล้วไปไหนอ้วนไปไหนอ่ะ หวัดดียังหวัดดียังลูก
เห็นแล้วเนี่ยให้บวชเนี่ยให้บวชเนี่ย
เออหวัดดียังหวัดดียัง ลูกศิษย์ลูกศิษย์
เพราะนั้นให้บวชเด็กบวชเกือบร้อยกว่ารูป
ร้อยแปดรูปมันทั้งหมดร้อยกว่าเนาะ
ล้านกว่าบาทนะให้พระบวชอ่ะ
จ้ะจ้ะ
บวชเนนให้ล้านกว่า
จ้ะ
จากร้อยแปดรูปมันร้อยร้อยเท่าไหร่ร้อยยี่สิบกว่า
ร้อย ร้อยร้อยยี่สิบกว่ารูปตอนแรก
ใช่ไหม
ตอนแรกว่าบวชให้ร้อยรูปแต่พอถึงเวลาพระท่านเนนมาร้อยพอบอกว่าให้ปัจจัยเนนด้วย <laughs> พ่อแม่พามาบวช เกินเลยเกินงบเลยค่ะทีนี้ก็ยอมเพื่อบุญ
จ้ะจ้ะ
นี่ไอ้ที่แรกจะหาสักสิบกว่ารูปอะบวชบวชเนรใช่ไหม
อืม
จ้ะ
เอาไปมา ไม่ได้สักคนเลยก็มีนึกไอ้นี่นานมาแล้วแล้วกันเอาแค่ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นก่อนมันรวมอาจารย์อาจารย์
ค่ะ ค่ะ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทางโยมเนี่ยจะจะเตรียมดูคือของพระอาจารย์เนี่ยมีมีภาพถ่ายอะไรไหมคะว่าสร้างอะไร ของวัดของท่านอยู่ตรงไหนจ๊ะอยู่ตรงไหน
วัดขั้นตะเคียนโย
อยู่ตำบลเมืองเหล็กเอ่อตำบลมิตรภาพที่ที่ฉันดูแลอยู่อะ
มีต้องบุญภาพ
อยู่ทางไอ้หัวสนาม
เป็นวัดแล้วใช่ไหมคะ
เป็นวัดอะไรจ้ะ
เป็นวัดวัดวัดนานแล้ว
ได้มีตาตั้งเจ้าวาดตาตั้งวัดเรียบร้อย
มีมีจะมีจ้ะจ้ะมี
จริงๆก็ส่งเอกสารแล้วก็ ให้เจ้าหน้าที่ แล้วท่านมารถอะไรกันคะ
ถ้าจะมากับอาจารย์
มายังไงคะ
เหมาเหมาเข้ามา
เหมารถมา
เติมน้ำมันให้เขา
นะ
เติมมันเติมน้ำมันให้เขา
เติมน้ำมันให้เขา
อ๋อ
ให้เขาขับ
คือคือท่านถ่ายภาพมาใช่ไหมคะ ไม่เบื้องต้นมาแล้วพี่สองพี่สอง พี่สองครับ ในในท่านมาแล้วเอกสารแล้วก็ให้ถ่ายให้ท่านแล้วก็ให้เซ็น ท่านมีตาตั้งเจ้าว่าตาตั้งวัดแล้วก็
แต่ตั้งแล้วก็ที่วัด แต่ตั้งของท่านอ่ะเจ้าวาดใบอะไรนั่นแหละ
มีมี
มีมีก็ส่งเอกสารแล้วก็ปริ้นออกมาได้ได้รับไปเลย
จ้ะจ้ะจ้ะ
ต้องให้ไก่
มี
ต้องให้ไก่กินมา
จะได้ไม่ต้องเพราะว่าเสียค่ารถค่าลามาแล้ว
จ้ะ
อ่า
ก็บอกแล้วว่าเตรียมให้เตรียมตัวนะอุปไอเอกสารเนี่ยสำคัญเจ้าอาวาส
เนี่ยเดี๋ยวแลกไลน์แล้วก็ให้พี่สอง
เล่นอะไรอยู่ เออลาย
ลายลายมีอยู่ลาย
ส่งให้พี่สองคือคือถ้าท่านมีในในมือถือมันไม่ยากอะค่ะ
ทำไม่เป็น
ไม่เป็น
ถ้าถ่ายไว้อะก็คือดีกว่า
แต่ไม่ได้ถ่ายมา
ตามไหมถ้าแบบต้องถ่ายติดตัวใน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 นั้น ทำไม่เป็นแกทำไม่เป็นทำ
พี่พี่สองทำให้ท่าน
ทำได้ไม่แย่
ตาตั้งของเจ้าวาดไม่ได้เอามาเหรอคะ
ไม่ได้มาจาก
แต่ท่านเป็นเจ้าวาดใช่ไหมคะ
เจ้าว่า
เป็นเจ้าวาดเป็นในพระไอ้อะไรตำรวจพระด้วยแต่ฉันเป็นคนที่เสนอเขาตำรวจพระ
ที่การ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ส่งมาทีหลังได้เพราะจะให้พี่สองแลกไลน์ก่อน
อ่าทำลาย
เอาเท่าที่มีก่อนแล้วก็ถวายไปให้ก่อน พระพระอาจารย์สองรูปท่านมาจากไหนเมื่อกี้ค่ะ
หนองย่างเสือ
อ๋อ
สองลูกนี้มาจากหนองย่างเสือหนองแก้วหรือปทุมปทุม หนองย่างเสือ
ไม่เดี๋ยวเมื่อกี้ท่านได้เดินชมยังคะ
อยู่ในตลาด
ไม่ได้ โยมมีหน้าที่ให้แค่ไม่ไม่ผิดกฎหมายอ่ามีวัดตั้งถูกต้องตามกฎหมายก็รับได้ค่ะ
วัดล้างเยอะพอฉันฉันดูสำรวจประเทศทั่วประเทศแต่ประเทศ
เข้าใจ
เยอะเยอะสุดเยอะสุดคือจังหวัดไอ้เชียงใหม่
เข้าใจ
ห้าร้อยกว่าวัด ของเราก็ลดหลั่นลงไป
เดี๋ยวใครใครยังไม่ได้รับพระมารับก่อนก็ได้ค่ะ
เชิญเชิญเลยครับ รับก่อนเลย
เออบอกพระอาจารย์ที่โยมถวายอาหารหมาแมวไปตลอด
อ๋อพระประบิน
ให้ท่านทักหน่อยเพราะว่าไลน์อันนั้นน่ะของโยมอ่ะที่เป็นบัญชีที่โยม save อ่ะ บัญชีบริษัทธรรมดาโยมโอนไปให้ทีห้าหมื่นสองหมื่นสามหมื่นค่าอาหารหมาแมวอ่ะทีนี้บัญชีมันเด้งหายไปเขาให้อัปเดตใหม่ งั้นบัญชีที่เคย save ไว้หายหมดนี่โยมไม่ได้โอนไปเดือนกว่าแล้ว
ต้องท่านให้ให้ไลน์มา
ให้ท่านไลน์มาหาหน่อยเพราะว่าจะต้องบันทึกบัญชีใหม่ เครื่องเครื่องมัน ไม่มีบัญชีใครเหลือเพราะว่า เหมือนเป็นบัญชีบริษัทที่เขา เอ่อเหมือนให้กำหนด ระยะเวลาเท่านี้พอปิดก็คือปิดตั้งแต่ยี่สิบสองเดือนที่แล้ว
ต้องใส่กรอบ
ใส่กรอบ
ที่ท่านกลับไปแล้วสองรูปอ่ะ
ต้องใส่
ยังไม่ถวายครับ
ยัง
ยังแบบรู้หมัก
ถวายที่ใส่กรอบไปแล้วห้าองค์ท่านกลับ อันนี้ให้เติมเติมไม่เต็ม
มันมีกรอบอยู่
เติมวังหน้าบ้างอะไรบ้างก็ได้
กรอบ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 ก็มีอยู่สามสี่กรอบ
สวยตรงนี้
สวยนะอาจารย์
ต้องใส่กรอบ
ต้องใส่กรอบตรงนี้
มันมีกรอบอยู่กรอบอยู่ที่มาตั้งแต่สมัยตอนครบรอบ ได้ไปสามกรอบ เนี่ยไอ้กาฟีว่า ใส่กรอบ
อาตมาได้พระของโยมไปที่ด้านหลังเป็นมังกรนะ
ค่ะท่านมารับไปไปเมื่อตอนวันเกิด
วันเกิดจ้ะ
วันเกิด
ได้อาตมาก็ดีใจได้กฐินทั้งห้าแสนกว่านะโยม
อ๋อที่ว่ารับไปรอบนั้นแหละ
ใช่อาตมาก็เลยใส่กระเป๋าอธิษฐานหลวงพ่อในงานกฐินได้เยอะนะ
ค่ะ
อืมได้จริงๆเลย
ครับ
สุขภาพแข็งแรง
สาธุครับวันนี้ทำบุญเยอะอ่ะ
ผมก็ทำฝั่งนู้นด้วย
ครับสาธุ
ครับ
ครับผมสาธุครับโชคดีสุขภาพแข็งแรง ทำอะไรก็อย่าได้ติดอย่าได้ขัดนะถ้าไม่ผิดศีลสาธุครับ โชคดีครับ
ก็แปลกใจเมื่อคืนอาตมาก็ว่าจะนอนสักสองทุ่มครึ่ง ไปมาตีหนึ่ง ก็เพิ่งได้นอนอยู่ก็แปลก
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นดีใจ
บอกว่า
ใช่ค่ะตื่นเต้น
พรุ่งนี้จะมาบ้านผอนะเตรียมตัว
โอ้โห
เดี๋ยวเดือนธันวาเนี่ยก็จะจัดงานบุญอีก
ธันวา
ค่ะเดือนธันวา
ปีใหม่
ไม่น่าจะกลางกลาง
ปี
กลางกลาง
ธันวา
ธันวา
ช่วงช่วงนี้ฉันก็ ใกล้การสอบธรรมศึกษาก็ต้องมีมีบ้างในวันนี้
มีบ้าง
นอกนั้นอาทิตย์หน้าก็ไม่ว่างนะ
ค่ะ
ว่างก็มา
สอบเสร็จเมื่อไหร่นะที่ยี่สิบเจ็ดไปแล้วสบายแล้วมันว่างแล้วทีนี้ไปไหนก็ได้
ยี่สิบเจ็ดเดือนไหน
พฤศจิกายน
พฤศจิกา
แล้วต้องไปอบรมโรงเรียนสามโรงเรียนน่ะนะ
จ้ะ
ก่อนสอบธรรมศึกษาที่ยี่สิบเจ็ดทั่วประเทศ
คือพระอาจารย์ให้ลูกศิษย์ลูกหาร่วมบุญปัจจัยเนี่ยอย่าน้อยอย่าต่ำกว่า สองพัน สองพันห้า อย่าต่ำกว่านั้นเขาจะได้รู้คุณค่าจริงๆพระแท้ราคาหลักล้านมันก็ถูกนะคะแล้วพุทธคุณกินไม่มีวันหมด งั้นโยมก็ ถวายไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมาแล้วเสียเที่ยวอีกอย่างหนึ่งเดินทางไกลด้วยอะค่ะ ขอพระที่ใส่กรอบหน่อยลูก โยมถวายพระให้กับพระแบบ หรือให้ประชาชนแบบง่ายจนแบบบางครั้งเนี่ย เหมือนผู้ใหญ่หลายท่านบอก เหมือนบางทีคนจะไม่รู้คุณค่า
จ้ะโยม แต่ว่าอาตมาไม่ใช่อย่างนั้นนะโยม
นั่นหมายถึงว่าบางคนมองเอ๊ะแจกพระเหมือนแจกขนม
จ้ะ
หารู้ไหมว่าถ้าพระเก่าเหล่านี้หมดไปก็ไม่สามารถที่จะ หาที่ไหนได้แล้วถูกไหมอะ
จ้ะถูกจ้ะ
หาที่ไหนไม่ได้แล้วใช่ไหมพี่สอง
ยังยังบอกผอว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะหมดนะ
สามองค์ อันนี้ให้เขียวน้ำมนต์ไปด้วย
สามสามร้อยนะครับ
ครับผมเอาถวายเลยลูกเอามาทางนี้
สมเกียรติ
อันนี้เป็นอันนี้ควรจะราคา สูงหมดเลยที่ให้ไปเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเตรียมถวายเลย
มันมีแค่ข้าง
ไปสภาอะไรก็ได้ ไอ้ฟิวฟิวผ้าผ้าขึ้นมา
มีผ้าไหม
ไม่ไม่ไม่ถือไว้สิถือไว้สิ
เดินเก้าอี้ออก
อืมไป อืม
ใส่สองลูกถวายกัน นอกเหนือจากถวายพระแล้วต้องถวาย ไอ้อ้วนด้วย
คนไหน สะพายดีๆสะพายดึงดีๆดีๆดิ
ไอ้อ้วนด้วย
ต้องเรียกทิศเนนนะเพราะเพราะเนนเนนแล้วสึกแล้วต้องกับทิศเนนนะ
ไอ้อ้วนนี่ก็ต้องถวายทุกรอบที่มา
อ้วนอ้วนมาอย่างนี้จะถ่ายรูป
ทิศเนนทิศ มาหาผอเนี่ยบอกว่า ไม่ให้มาไม่ได้ละผอไม่ยอมอ่ะต้องต้องมา ถ้ามาอะไรต้องต้องต้องมา แต่การให้พรนะ
มาเร็วอ้วนมานี่เร็ว
เปรี้ยวลุก
ขึ้นขึ้น
สะพายดี
ขึ้นก่อนก็ได้
ไปโน้น ขั้นขึ้นไป
เลอะเลอะเนี่ยจะพีนะ
อ้าวค่าขนม ขอบคุณครับ
โอเคแล้ว
ขึ้นตัวนี้ก่อนจ้ะ
เห็นตั้งแต่ตัวเล็กกว่านี้นี่เริ่มเป็นหนุ่มแล้วเสียงแตกก็ด้วยนะ
มหนึ่งแล้วพอตั้งแต่ปห้าปสี่อ่ะหลายปีแล้วมาเนี่ย
อืม เสียงแตกแล้วใส่ซองมาอย่างละ
ที่ที่ชามันมันเราเราเราไอเรา ปัจจัยเรามีมันก็ไม่มี มีน้อยที่ที่แถวแถวบ้านนายปอ
ค่ะ
แถวนั้นไม่ค่อยทำบุญกันไม่ทำ
อืม
อย่างอย่างนี้ยังดีนะกฐินได้หลายตังค์อ่ะ
อ่ะเชิญ
แต่ก็ไม่ได้ได้จัดเด็กโยม
ไหว
เพราะว่ากรรมการเก็บไว้ธนาคารหมด
ค่ะ อ่ะก็อันนี้เป็นปัจจัยของท่านเองนะ
จ้ะ
อันนี้อ่ะถวาย อันนี้ของ
สาธุสาธุสาธุแข็งแรงเจริญเจริญเจริญอ่ะ
ครับ อันนี้ก็ส่วนตัวของท่านนะ
อ่าครับ
นะ
อันนี้พอดีอันนี้บูชาต่างหากในที่หลัง
สาธุสาธุสาธุ
ครับสาธุครับอันนี้ยกเลยค่ะ
เออ
อาจารย์ยกยกนี่ก่อน
อาจารย์ยกนี้ก่อนนี่ส่วนตัว
เดี๋ยวตัวนะสยาม
ค่ะอันนี้รับ
สาธุ
ฟิวว่าฟิวนี่แล้วฟิว
สาธุค่ะ
ชั้นบนหนึ่งร้อยนะครับ
ตามฟิว
ชั้นล่างสองร้อย
ชั้นบนหนึ่งร้อยชั้นล่าง
สองร้อย
สองร้อยค่ะ
จ้าสาธุจ้า
สาธุ ว่าว่า
ไว้สูงสูงนะพี่อ้วนนะ
ว่านะใส่หัวแล้ว
อืม
สูงนี่อันนี้
พี่อ้วนต้องไว้ให้สูงนะพี่อ้วนนะ
ทำไม่เล่นนะ
พี่อ้วนเริ่มแตกหนุ่มแล้ว
อ่ะโยมโยม
โยมตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำรับพรด้วยบุญบารมีศีลบารมีทานบารมีของโยม
นะนะจะทำอะไร
ขอให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงจิตใจที่ดีงามขอให้คุณโยมตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังกิปะเมวะจะมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโช ติละโสยถา
สัพพิติ
ติโย วิวัจจันตุสัพพโลโควินัสสตุมา
เต
ภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวัน
ชนะ
สีเลสเนจังโวจาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏ
ตัน
ติอายุวันโนสุขังภาลายุโตปะละโตเตโลวันนโตปฏิปัส
นาโต
สุขาจตาตาเมตาเวสุขังโสอธิคาจติอายุง
ทัตวา
พลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโตติคายุยาสวาโหติยาตยาทุ
ปปะ
จติติอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกปลวัตโก
วันนวัต
ตโกสุขวัตโก ตุสาปตาทุกขโลกปยาเวลาโสกาจาตุจุปัตถวาน กาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสสะชยสิทธิทนังลาปังโสตปะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังโอติ วาตตวาสาจายโยจะเทวสิทธิปวันตุเตปวตุสาปมังคลังลาคันตุสาปเทวตาพระพุทธานุภาเวนัสตาโสติปวันตุเตปวตุสาปคลังลาคันตุสาปเทวตา
สัพพธัมมา
นุภาเวนัสตาโสติปวันตุเตปวตุสาปมังคลังลาคันตุสาปเทวตาสัพ คานุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเต โดยบุญบารมีศีลบารมีของพอฟ้า ขอให้ตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปไปสารขอสุภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจที่ดีงามจะคิดถึงมารทำการสิ่งหนึ่งประการใดด้วยบุญกุศลก็จงสำเร็จผลขอให้สมความคิดสมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญช่วยค้ำจุนพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาติเถิดขอเจริญพรจงมั่งมีสีสุขนะคุณโยมสาธุสาธุสาธุอนุโมทนายืนนะคุณโยม
ค่ะสาธุค่ะ ถ้าโยม ไม่ให้ก็เดี๋ยวเสียเวลาเนาะท่านก็จะได้นำประโยชน์ไปใช้กับวัด อันนี้เป็นของท่านอันนี้คือไม่ต้องให้กรรมการดูแลอันนี้โยมอนุมัติว่าพระต้องดูแลเอง พระต้องดูแลพระเองนะเพราะมันเป็นสมบัติที่โยมมอบให้กับพระอาจารย์ไปดูแลเพื่อนำปัจจัยมาบูรณวัดเนาะ
จ้ะ
ค่ะ